สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับเซียงมิซี่มื้อนี้พามาสั่นตอกอีกแล้วครับผม <laughs> หมายข้างทางครับนี่ครับ ข้างทางจริงๆครับผม มื้อนี้สิเลาะข้างทางไปเรื่อยๆครับตอนนี้ผมก็อยู่ แถวๆนี้ครับ แถวๆ ทุ่งนา ข้าง ศูนย์มิตซูครับผม เดี๋ยวผมสิเลาะไปเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ก็สิขี่รถเลาะไปเรื่อยครับแต่มื้อนี้เพิ่งลงหมายแรกครับหมายแรกบ่รู้สิเป็นจังไดเด้ออยู่ข้างมิตซู ก่อนถึงสนามบินสกลนครครับผม เอาเดี๋ยวจังใดกะ ไปทารุ่นทาเชียกันครับ <laughs> สิมานอยู่บ่ไปทาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไป นี่ครับผม มอดขวยมันครับ แต่ว่าเป็นขวยเก่าเด้อนี่เด้อ อันนี้ขวยเก่าครับ จักมีตัวอยู่บ่ จะมีขี้เก่าแห้งแล้วครับ ก้อนกับบัวใหญ่ครับผมมันขี้หนูน้อย อยู่นั่นนี่ แล้วก็อยู่นี่อีกครับ อ๋อ หม่องนี้เนี่ยจะเป็นหม่อง มันควัดกินครับผม แล้วก็อยู่นี่ เหมือนจะมีตัวอยู่ข้างในครับ เหมือนจะมีตัวอยู่ข้างในรูเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่ออกครับผมน่าจะมีลูกน้อย หรือเปล่า <laughs> บ่แน่ใจครับผม เอาเดี๋ยวไปตามหาต่อไปครับ หม่องนี้ผ่านก่อนครับผม หน้ามาใส่กับเหล็กครับผมหน้ามาใส่กับดักไว้ซื้อใส่บ่วงไว้ นะฮะทางมัน ทางเป็นเปลี่ยนเลยครับ เอาเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม มาแล้วครับ โอ้ตัวแรกครับผม ย้าย3ไม้ครับ โอ้มาเงียบขนาดครับผม มาเงียบๆเลยครับตัวนี้ เอาเดี๋ยวขอจัดการก่อนครับผม นี่ครับผม โอ้ตัวแรกครับ เพิดย้ายมา3ไม้ครับผม <laughs> พอดีงามครับ วัยรุ่นวัยรุ่นกำลังห้าวครับผมรุ่นนี่แหละ เกือบซ้ำฝ่ามือครับผม เอาเดี๋ยวรุ่นต่อครับจังใดจักสิมีแต้มตื่มบ่เด้อ เอาเรายังไปรุ่นกันครับผมไปครับ ครับผม มื้อนี้ก็ เห็นตัวเดียวนี่ครับ แต่ว่าไม้งามครับมื้อนี้ มีทางหลายครับผมทางหนูหลายอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ดึกแล้วครับ 4 ทุ่มแล้วครับ เห็นตัวเดียวครับผม ผมอาจจะมาดึกโพดบ่ ผมมา 3 ทุ่มกว่าแล้วครับ ผมลงมานี่ประมาณ น่าจะประมาณ20 นาทีได้ครับลงมาหมายนี่ ผมก็ เลาะมาได้2ไม้แล้วครับเงียบกริบ มาเห็น ไม้นี่เลยลงมาเบิ่งครับเห็นไม้งามดีครับเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จครับผม แล้วก็มี ป่าข้าวที่หญ้าปนหลายครับที่เพิ่นปล่อยป่าข้าวครับผม <coughs> เอาไว้เทื่อหน้าสิพามายามใหม่ครับไม้นี่ ไม้ข้างทางเลยเด้อนี่ เห็นปะ ไฟถนน ไม้ข้างทางเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวเทื่อหน้าสิมายามใหม่ครับ ไม้งามอยู่ครับ ผมอาจ จะชวน นักขวัญมา นำก็ได้ครับผม ถ้าเพิ่นว่างเด้อถ้าเพิ่นว่างผมจะชวนนักขวัญมาอาจจะมีเมนูแต่ว่ามื้อนี้บ่มีครับผมมาผู้เดียวครับมาเด็ก <laughs> เอาเดี๋ยวจังใดคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้อ้ายเซียงมิตรด้วยครับเด้อ เอามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ